บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับมาสร้างแรงสั่นสะเทือนให้วงการฟุตบอลไทยและเอเชียอีกครั้ง เมื่อเกมล่าสุดในไทยลีกพวกเขาต้องเหลือผู้เล่นเพียง สิบ คนแต่กลับยังโชว์ศักยภาพเหนือชั้น เอาชนะคู่แข่งไปได้อย่างเด็ดขาดด้วยสกอร์ สิบเอ็ด ประตูจนกลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงไปทั่ว ไม่ใช่แค่ในประเทศเท่านั้นแต่สื่อจากต่างชาติโดยเฉพาะสื่อจีนต่างพากันจับตาพร้อมชี้ชัดว่าฟุตบอลไทยในเวลานี้อาจกลายเป็น หวานหมู สำหรับการลุ้นแชมป์ระดับเอเชีย หากยังไม่เร่งยกระดับมาตรฐานทั้งระบบ เกมที่บุรีรัมย์เหลือผู้เล่นน้อยกว่า แต่ยังเดินหน้าบุกแบบไม่ลดความดุดัน คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนถึงความแข็งแกร่งของทีม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างสโมสร ระบบการซ้อมคุณภาพนักเตะหรือวินัยแท็กติกทุกอย่างทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัว ผู้เล่นแต่ละคนรู้หน้าที่ของตัวเองอย่างชัดเจน แม้จะเสียเปรียบเรื่องจำนวนคนในสนาม แต่กลับใช้ประสบการณ์ความนิ่งและความเข้าใจเกมเข้าควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด จนคู่แข่งแทบไม่มีโอกาสตั้งเกมของตัวเอง สิ่งที่น่าจับตามองคือวิธีการเล่นของบุรีรัมย์ไม่ได้อาศัยแค่พลังหรือความฟิต แต่เต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆในเกมการขยับตำแหน่งการเล่นบอลจังหวะเดียวการสวนกลับที่เฉียบคมและการจบสกอร์ที่เด็ดขาดทุกประตูที่เกิดขึ้นเหมือนถูกออกแบบมาแล้วล่วงหน้า นี่จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่เป็นการประกาศศักดาว่าบุรีรัมย์ในตอนนี้อาจเก่งเกินกว่ามาตรฐานไทยลีกไปแล้วจริงๆหลังเกมดังกล่าวสื่อจีนหลายสำนักนำเสนอข่าวด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างแรง พวกเขามองว่าหากสโมสรจากไทยยังมีความแตกต่างกันมากขนาดนี้ ไทยลีกอาจไม่ใช่สนามที่ท้าทายสำหรับทีมระดับท็อปอย่างบุรีรัมย์อีกต่อไป และเมื่อมองไปถึงเวทีเอเชียสื่อจีนถึงกับระบุว่าทีมจากไทยอาจกลายเป็นคู่แข่งที่รับมือได้ไม่ยาก หากเทียบกับทีมจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือแม้แต่สโมสรชั้นนำจากจีนเอง มุมมองจากต่างชาติแบบนี้สะท้อนความจริงที่วงการฟุตบอลไทยต้องยอมรับว่า แม้เราจะพัฒนาขึ้นมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ช่องว่างระหว่างทีมใหญ่กับทีมระดับกลางถึงเล็ก ยังห่างกันเกินไปการที่บุรีรัมย์สามารถชนะได้ถึง สิบเอ็ด ประตูทั้งที่เหลือ สิบ คนไม่ได้หมายความว่าบุรีรัมย์อ่อนแอลงแต่กลับตอกย้ำว่าระบบการแข่งขันในลีกยังไม่สามารถดึงศักยภาพของทุกทีมขึ้นมาใกล้เคียงกันได้ ในอีกมุมหนึ่งแฟนบอลจำนวนไม่น้อยกลับรู้สึกภูมิใจ เพราะนี่คือหลักฐานว่าสโมสรไทยสามารถสร้างทีมที่มีคุณภาพระดับเอเชียได้จริง บุรีรัมย์ไม่ใช่แค่ทีมที่เน้นผลการแข่งขัน แต่เป็นทีมที่มีแนวคิดระยะยาวตั้งแต่การพัฒนาเยาวชนการเลือกนักเตะต่างชาติที่เหมาะสม ไปจนถึงการบริหารจัดการที่เป็นมืออาชีพ สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขายืนระยะความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ฤดูกาลเดียวแล้วหายไป อีกหนึ่งสีสันที่แฟนบอลพูดถึงไม่แพ้กัน คือการกลับมาของ แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ที่สร้างความฮือฮาในโลกโซเชียล การยิงประตูของแตงโมในเกมนี้ไม่ได้เป็นแค่จังหวะสวยงามแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ความมั่นใจและความดุดันแบบนักเตะที่กำลังอยู่ในฟอร์มสูง เสียงเฮจากแฟนบอลในสนามและกระแสชื่นชมในโลกออนไลน์สะท้อนว่าเขาไม่ใช่แค่นักเตะธรรมดาแต่เป็นหนึ่งในคนที่ช่วยเติมสีสันและความเร้าใจให้กับฟุตบอลไทยในยุคนี้ จังหวะที่แตงโมได้บอลเขาแสดงให้เห็นถึงความกล้าเล่น กล้าตัดสินใจและไม่กลัวความกดดันการยิงประตูของเขาเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่า บุรีรัมย์ไม่ได้พึ่งพาแค่นักเตะต่างชาติหรือซูเปอร์สตาร์ แต่ยังมีนักเตะไทยที่สามารถยืนหยัดและสร้างความแตกต่างในเกมระดับสูงได้ นี่คือสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นและเป็นภาพที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ทั่วประเทศ เมื่อมองไปถึงเวทีเอเชียคำว่า ไทยหวานหมู ที่สื่อจีนใช้อาจฟังดูแรงและกระทบความรู้สึก แต่ในอีกด้านหนึ่งมันคือคำเตือนที่สำคัญหากฟุตบอลไทยต้องการก้าวไปไกลกว่านี้ เราไม่สามารถพึ่งพาแค่ไม่กี่สโมสรได้ การพัฒนาต้องเกิดขึ้นทั้งระบบตั้งแต่ลีกอาชีพการตัดสินมาตรฐานสนามไปจนถึงการพัฒนาผู้ฝึกสอนและเยาวชน หากยังปล่อยให้ช่องว่างระหว่างทีมใหญ่กับทีมเล็กห่างขึ้นเรื่อยๆในระยะยาวอาจส่งผลเสียต่อภาพรวมของลีก อย่างไรก็ตามสิ่งที่บุรีรัมย์ทำได้ในเกมนี้ ก็เป็นบทเรียนสำคัญให้กับทุกทีม การมีวินัยความเข้าใจเกมและความกระหายชัยชนะคือหัวใจของฟุตบอลสมัยใหม่ต่อให้เหลือผู้เล่นน้อยกว่าหากทีมมีระบบที่แข็งแรงก็ยังสามารถควบคุมเกมและเอาชนะได้ นี่คือสิ่งที่หลายสโมสรในไทยควรนำไปศึกษา ไม่ใช่เพื่อเลียนแบบทั้งหมด แต่เพื่อปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของตัวเอง แฟนบอลไทยเองก็มีบทบาทสำคัญการสนับสนุนที่สร้างสรรค์การตั้งคำถามอย่างมีเหตุผลและการผลักดันให้เกิดการพัฒนาคือพลังที่ช่วยขับเคลื่อนวงการฟุตบอลได้ การเห็นบุรีรัมย์ชนะขาดลอยอาจทำให้บางคนรู้สึกเบื่อหรือมองว่าลีกขาดความสูสี แต่หากมองลึกลงไปนี่คือโอกาสที่จะตั้งคำถามว่าเราจะทำอย่างไรให้ทุกทีมแข็งแกร่งขึ้น เพื่อให้การแข่งขันสนุกดุเดือดและมีคุณภาพมากขึ้น ในวันที่สื่อจีนมองว่าไทยคือหวานหมู เราอาจไม่จำเป็นต้องโต้เถียงด้วยคำพูด แต่ควรตอบกลับด้วยผลงานในสนามเมื่อทีมไทยสามารถต่อกรกับยักษ์ใหญ่เอเชียได้อย่างสูสี หรือแม้แต่คว้าชัยชนะได้จริงเสียงวิจารณ์เหล่านี้ก็จะค่อยๆเงียบหายไปเอง และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฐานะหนึ่งในตัวแทนของฟุตบอลไทย ก็กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนั้น สุดท้ายเกมที่บุรีรัมย์เหลือ สิบ คนแต่ชนะ สิบเอ็ด ประตูจะถูกจดจำไปอีกนานไม่ใช่แค่เพราะสกอร์ที่ขาดลอยแต่เพราะมันสะท้อนทั้งศักยภาพความเหลื่อมล้ำและความท้าทายของฟุตบอลไทยในปัจจุบัน พร้อมๆกับเรื่องราวของแตงโมปิยพงษ์ยิงที่กลายเป็นอีกหนึ่งสีสันสำคัญ ทุกอย่างหลอมรวมกันเป็นภาพเดียวที่บอกเราว่า ฟุตบอลไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ระหว่างความภูมิใจกับความจริงที่ต้องยอมรับ และทางเลือกที่เราจะเดินต่อไปจากจุดนี้ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของวงการลูกหนังไทยในเวทีเอเชียอย่างแท้จริง